สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับการอัปเดต map ใหม่ครั้งที่ ห้าสิบห้า กับโรงแรมใต้น้ำนะคะ อันดับแรกค่ะ
매일매 일
เราก็วาร์ปกันมาเลยนะคะ
지루 하기 짝 이 없 는
ที่โรงแรมใหม่ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะมาดูห้องพักนะคะ
그런 인 생 살 이
มี สามแบบค่ะ แบบแรกก็แบบฟรีนะคะ
한 심할
แบบที่สองใช้บัตร วี ไอ พี นะคะ แล้วก็แบบที่สามบัตรผ่านรีสอร์ทนั่นเองค่ะ
하루 종 일 방 구석 속 에 앉 아 서
ซึ่งตอนนี้นะคะใน map นะคะก็ได้ทำการลดนะคะ
키 보 드 나 두 드려.
บัตรผ่านรีสอร์ทนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยู่ก็ลองไปดูนะคะ
아이
แล้วก็ต่อไปนะคะเราก็จะไป
연예인 것 처 는
รีวิวห้องพักแบบวี
쓸 데 없 는 짓 이라고
ไอพี กันเลยค่ะ ตามกันมาเลยนะคะ
나만 빼 곤 다 들
ห้องพักห้องนี้ก็จะดูเรียบง่ายหน่อยค่ะ
잘 사 는 것 같 다 고
แต่ว่าวิวน่ารักใช้ได้เลยนะคะ ใครมีเพื่อนๆที่ใช้บัตรวี
좆 같 다
ไอ พีอยู่หรือว่าตัวเองเติมบัตรวี
아주 좆 같 다
ไอ พี นะคะ
좆 같 은 인
ก็ลองมาชมกันได้เลยค่ะ
어떻게 해 야 좋을 지
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปชมโรงแรมกันนะคะในระหว่างที่เราจะไปจองห้องพักใหม่กันค่ะ
생 각해 보 자. 좆 같 다 아주 좆 같 다
นี่ค่ะ ลงไปล็อบบี้กันนะคะ
좆 같 은 인생
จากนั้นนะคะ ก็เดินไปชมโรงแรมพร้อมๆกันค่ะ
어 떻게 해 야 좋을지
ตอนนี้เราก็มาที่ห้องบุฟเฟ่กันนะคะ
생각 해 보 자.
นี่ ก็สามารถมาปาร์ตี้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะ วิวสวยค่ะ ชวนเพื่อนๆมาสนุกกันได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็วิวสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะคะ กับห้องพักนะคะแบบพิเศษค่ะที่ต้องใช้
좀 나 가서 놀 고 오 라 는
บัตรผ่านรีสอร์ทนะคะ
어머 니 의 잔 소리
นี่เลยค่ะ เข้าไปกันเลยนะคะ ห้องพักแบบนี้นะคะ ก็จะลักษณะเป็นแบบห้องสูทค่ะ
지갑 에 는
มีทั้งหมด สาม ห้องนอนนะคะ
찢 어진 지폐 쪼 가 리 가
จะบอกว่า พี่แพรวประทับใจมากเลยค่ะ
머 친 내 마 음 같 아.
ห้องนอนสวยทุกห้องค่ะ ห้องน้ำก็วิวดีมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่แพรวจะพาไปชมทุกห้องเลยค่ะ
거 리에 나 오 면
มีสามห้องนะคะ
온통 커플 들 뿐 이 라 고
นี่ พาเพื่อนๆมาเที่ยวได้เลยค่ะ
나만 빼 고 다 들
วิวสวยทุกห้องจริงๆนะคะ
잘 사는 것 같 다 고
อย่าลืมลองแวะมากันนะคะ โรงแรมใหม่ค่ะเป็นโรงแรมใต้น้ำแบบนี้นะคะ
좆 같 다 아주 좆 같 다 좆 같 은 인
นี่ค่ะสามารถเข้าทาง นั่งเครื่องบินได้ค่ะ มาทางทะเลนะคะก็ได้ค่ะ
생 각 해 보 자.
แบบนี้เลย ไปแล้วนะคะ
좆 같다.